สวัสดีทุกคนนะครับผม หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมานานก็ มือถือกล้องพัง เน็ตก็ไม่มี โอ้ชีวิตน่าสงสารเหลือเกิน มือถือที่ใช้ถ่ายทำคลิปวิดีโอก็ไม่ได้มีระบบกันสั่นนะครับผม เวลาผมขยับกล้องไปไหนก็ ไปทางไหนอ่ะมันก็จะรู้สึกปวดหัวหน่อยเวลาคนดูเนาะ ก็เลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ ก็เราจะมา กรีดยางกัน ไม่ใช่กรีดยางสิมาดูน้ำยางที่ได้2มีดนะครับผม นี่ครับ นี่คือ2มีด กับบางต้น2มีดมันก็เยอะกว่านี้นะ เป็นต้นยางที่อยู่ติดภูเขา ดินจะเป็นสีแดง ความที่ได้ก็เป็นประมาณนี้ ก็ เริ่มได้คุยกับคนที่ทำยาง ที่เราบอกว่ามีญาติคนหนึ่งกำลังทำยางอยู่เนาะ บอกว่าของเขาไหลดีมากเลย ก็ได้ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่ว่าทำยางเหมือนกันเนาะเขาบอกว่า ไอ้แปลงที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยของญาติเราคนนั้นน่ะเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำยางเขาไม่ไหลเลย เพราะว่า เขาใช้ยาเร่งแต่มีดแรก ตอนนี้คือไม่ไหลเลยเขาว่าอย่างนี้ ก็เราไปดูที่สวนเข้ามา ก็อย่างที่ลงคลิปไปครั้งก่อนของเขาของเรา ไม่รู้ว่าลงทางนี้หรือเปล่านะ ก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนมันไหลนะแต่มันไหลน้อยอาจจะหลายมีดหน่อย 5-6 มีดอาจจะยังไม่เต็มจอก จอกที่เขาใช้จอกน้อยกว่านี้นะเป็นจอกใสๆ ของเราประมาณ400 ซีซีใช่ไหมจอกเนี้ยน้อยๆเนี่ย มาตรฐานเนี่ยแต่ของเขาน่าจะน้อยกว่าเราเยอะเท่ากับถ้วยแจ่วอะ เขาบอกเขาไหลดีนะตอนแรกอะที่ไปถามแต่ตอนนี้ไหลไม่ดีแล้ว ก็ใช้ยาเร่ง มาเกินไป ประมาณนั้น อันนี้เห็นเพื่อนอีกคนว่านะ ที่ไปคุยกันเมื่อวานนี้ ประมาณนั้นครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็จะบอกว่าประสบปัญหาเรื่องการถูกลักขโมยนะ ของเราไม่ได้ถูกลักขโมยเรื่องยางพารานะแต่ของเราจะถูกลักขโมย เรื่องหน่อไม้เนาะ ก็ต้องขออภัยก่อน ต้อง ค่อยๆหันซูมกล้องไป ในป่ายางของคนอื่นเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะแต่ในป่ายางของเรามันจะมี ที่เราปลูก ไว้ก็ตามร่องยางก็จะมีหลายอย่างเนาะอย่างเช่นสละ แล้วก็หน่อไม้ ต้องซูมไปอย่างนี้ ก็ก่อนหน้านั้นก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ย ซื้อหน่อไม้หน่อยโลละ7 บาท เราก็ไม่ได้ตัดไปให้เขาเยอะหรอกเราตัดไปให้เขา7 โล10 โล10 โล ล่าสุดเนี่ยนะ10 โล10 โลก็70 บาท เขาบอกว่า เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้เด้อเขาว่าอย่างนี้ เราให้แฟนเราเป็นคนไปส่ง จากวันนั้นถึงวันนี้น่าจะประมาณเกือบเดือนแล้วมั้ง เงินก็ไม่ได้ แล้วหน่อก็โดนลักเรื่อยๆเลย ก็ไม่ได้โทษว่าเขาเป็นคนเอานะ แต่ว่ามีญาติทำงานอยู่ร้านขายของ ร้านขายกับข้าวตอนเช้าอ่ะ เขาบอกว่า เอ้ย ไอคนที่มาซื้อหน่อเรานี่แหละ มันทำไมมีหน่อไปขายให้เขาทุกวันเลยวะ ขายให้เขาทำกับข้าวอ่ะ ทั้งที่ เขาก็ไม่ได้มีหน่อ เขาก็ไม่ได้มีอะไรนะ เหมือนหน่อต้องขึ้นหาบนเขาอะแล้วช่วงนี้ฝนมันไม่ตกหน่อไม่มีหรอกนอกจากหน่อที่เราปลูกเองตามธรรมชาติปลูกเองไม่ใช่ตามธรรมชาติปลูกเองเลี้ยงเองอะไรเงี้ยเหมือนปลูกในสวนอะไรเงี้ยเราก็มีอยู่สามกอที่อยู่ติดถนนเลยแล้วมันก็หายตลอดเลย ส่วนมากเวลาที่เราตัดหน่อเราก็จะใช้เลื่อยเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันมีรอยเลื่อย แล้วแม่ก็คิดว่าเรา แต่มันไม่ใช่ ก็น่าจะเป็นคนนั้นแหละ โอเคครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ ส่งออกได้หรือเปล่า เพราะว่าเราใช้อีกเครื่องนึงส่งบลูทูธไปอีกเครื่องนึงแล้วก็จะส่งออกอีกทีนึง เพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องรุ่นเก่ามากเลยทุกคนกล้องก็ไม่ชัดอะไรก็ไม่ชัดเลย โอเคครับผมขอบคุณครับ